ภารกิจตอนเช้า ของผู้ใหญ่สุรเชษฐ์บ้านเชียงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดี คนติดตามทุกท่านนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้ภารกิจอีกหนึ่งวันครับ เล็กๆน้อยๆ ตัดหญ้าบนไหลทางนะครับ ถนนบ้านเชียงหนองลาดนะครับ หลายสิบปียี่สิบปีนะครับ ไม่มีตัด เป็นถนนของอบจนะครับ ส่งหนังสือ บอกกล่าวไปแล้วขอสนับสนุนนะครับ แต่ยังไม่ได้ ให้การสนับสนุนอะไรนะครับ ก็เลยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีบ้านยายพลอย เฮ็ดหยังน้อ เฮ็ดหยัง ได้หยังกินไง
ปิ้งปลาทู
โอ้แล้วลูกหลานไปเฮ็ดงานอยู่จังหวัดใดก็
ประจวบประจวบ
โอ้ย
ไกลขนาดประจวบคีรีขันธ์
คอย อืมคอยเฮ็ดเด้อ อันที่ว่า ฝากเงินหรือหยังไว้หั่นนั่น แกบ่ได้ฝากบ่ได้หยังดอกไอ้คนงานนั่นเจ้านายเขาเจ้าก็จ่ายเงินค่าโอค่าอาหารเบิด บ่ได้ค้างบ่ได้หยัง แต่ว่าแกอั่นเฮ็ดงานบ่มาตรฐานปานใด ผม
มันเป็นไหน
ผมก็เสีย ผมเขาเจ้าก็ว่าให้ผมนำนะ
มึงขับ
บัดนี้หันนั่น แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกก็บอกเขาเจ้าแล้วล่ะ
นี่ก็ว่ามา
แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเพิ่นจ่ายเบิดแล้ว จ่ายเบิดแล้วจ่ายเกินพร้อม จ่ายให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เออแม่น
บ่ได้แวะมาหากันเลยอันนั้นก็เลยอัน
เออดีแล้วมาบอกนะ
ค่ายากกายไปกายมาอยู่แต่ว่าเฮ็ดเวียกนะ
แม่น
เฮ็ดเวียกนะก็เลยบ่ได้อันนั้น บ่ได้อันนั้น ก็มาตัดหญ้านี่ให้ก็เลยแวะมาส่องเบิ่ง
โอ้ว่าอยู่มันผู้ใดมาตัดหญ้าเนาะก็ว่าอยู่เด้ว่าน่ะ
มาตัดหญ้าบอกประตูเลยนะผู้ใหญ่บ้านเด้อ
จ้าจ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆเขาบอกเมื่อกี้นี่
เออ
มันผู้ใดมาตัดหญ้าให้เนาะว่าสิ ป้าตัวผู้ใหญ่บ้านมาเฮ็ดเองเลยวะ
เออก็เฮ็ดเล่นยามมื้อเช้าแล้วค่อยสิไปนะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเมื่อกี้นี่เราเขาว่าเมื่อกี้เอ้ามันผู้ใดมาตัดหญ้าเนาะแม่นอบตคือแม่นนั่น
ค่อยเฮ็ดไปแต่ว่า อืม
นั่นเนาะว่าสิ
อบตก็ซอยบางส่วนเขาก็มาตัดเอง
จ้าจ้าโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
ตัดให้สุดนาเจ้าของพุ่นละแต่ว่าทางเขาเที่ยวนำเนาะเขาก็อยากเฮ็ดให้มันดี
จ้าจ้า
อืม
ขอบคุณหลายๆเพราะว่านำมาแต่พุ่นนะ
เออ
เอาผู้ใดมาตัดถนนเนาะหรือก็เจ้าสิเฮ็ดถนนใหม่เลยว่าจังซี่
<laughs>
เห็นผู้ใหญ่บ้านตัดอยู่แต่ว่าบ่แม่นบ้านบ่แม่นผู้ใหญ่บ้านก็ว่าอยู่อ้อมรถผู้ใดคือมาจอดแต่เช้ามาเฮ็ดงานแต่เช้าแต่ว่าซี่ดอก
เลยส่ง เออ
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
เออเออเออ นะครับภารกิจ ก็มาบอกกล่าวชาวบ้าน
คันบ่ ถอดชุดออกก็เลยสิบ่รู้จัก เออดีดีดี
เออ ก็เลยมาบอก
หายากดอกผู้ใหญ่บ้านสิมาตัดหญ้าให้ลูกบ้านนั่นน่ะ
ครับ
เออ ค่ะ
แล้วละสิไปเล็มอันต้นตะกบนี่จักหน่อย